โอ้ยเขาประชุมอยู่บีบแต่ทำไม ดูคนประชุมเป็นหางว่าบีบแต่ก็ตกใจหมด โอ้ได้ TRD สีเหลืองด้วย ตัดให้พ่อค้าเขาเอาไปขายหน่อยนะ ลูกค้าก็ทักเยอะพ่อค้าคนที่เอารถไปขายต่อก็ทักมาเยอะจอดขายข้างหลังนั่นแหละ
ใช่ครับ แล้วไม่ทำความสะอาด
ไม่ต้องทำความสะอาดขายแบบนี้แหละ ขายถูกแล้ว
สรุปขายหรือไม่ขาย
ขายถูกแล้ว 279ไป
เมื่อกี้บอกไม่ขาย
เอาประชุมเรื่องอะไรนี่ นัดกันประชุมเรื่องอะไร โอ้ย เขาประชุมอยู่บีบแต่ทำไม
ให้มาดูรถเนี่ยจะขายเท่าไหร่เนี่ยเขามาเทิร์น
โอเคมาอยู่ดูให้
ไอ้เฮียดูเอ๊ะ
เปิดเอาล็อกหมดเลย
เดี๋ยวเปิดให้
มันเป็นตัว TRD เลยต้นนี่รถปีไหนนี่
เนี่ยเอกสารเฮียข้างในครับ
เอกสารอยู่นี่เหรอ รถปี60โอ้ได้ TRD สีเหลืองด้วย ตัดให้พ่อค้าเขาเอาไปขายหน่อยนะพ่อค้าทักมาเยอะมากเลย ลูกค้าก็ทักเยอะพ่อค้าคนที่เอารถไปขายต่อก็ทักมาเยอะ
ใช่ครับ ช่วงนี้กำลังเขาก็พ่อค้าเขากำลังนั่นอยู่
ล็อก คนทำหาเราเยอะนะ
ครับ
เอาให้เขาไปขายต่อได้กำไรแล้วกันใครสนใจพ่อค้าสนใจผมตัดให้ในราคาสัก279แล้วกัน เอา
279,000
ใช่ได้ตัว TRD ด้วยนะเอา
โอ้โห
ขายราคาตัดนะราคานี้นะ
พิเศษสุดๆ
ใช่279,000รถปี60ได้ TRD ด้วยยาริสโฉมนี้น่ะสวยอยู่นะสีสันโอเคเลยอ่ะนี่เอาดูห้องเครื่องหน่อยดูห้องเครื่องหน่อย
279,000 ได้ครับเมีย
เปิดห้องเครื่องดูหน่อย ใช้ได้นะสวยสวยใช้ได้ใช้ได้
เครื่องยัง เสียงยังนั่นอยู่นะ
เอามาตัดเอาไป279,000เดี๋ยวผมประชุมต่อก่อนดูคนประชุมเป็นหางว่าบีบแต่ก็ตกใจหมดโอ้
ลูกค้าเขารีบสรุปผมเอาไปจอดเลยนะ
เอาไปจอดเลยแล้วก็โพสต์ขายเลยให้พ่อค้าเขามาซื้อเอา
โอเคจอดไหนอะ
ไปจอดขายข้างหลังนั่นแหละ
แล้วไม่ทำความสะอาด
ไม่ต้องทำความสะอาดขายแบบนี้แหละขายถูกแล้ว
สรุปขายหรือไม่ขาย
ขายถูกแล้ว 279ไป
เมื่อกี้บอกไม่ขาย